มาครับ
เก่งมาแล้วค่ะเก่ง
สวัสดีครับ
นี่ไง
เก่ง
นี่ไงเสื้อตัวเดิมไม่ซักอีกเหมือนกัน
รุด
มันละลาย
สวัสดีค่ะรุดสวัสดีค่ะ
อ๋อเหรอ มาแล้วสองหนุ่ม
เจอเก่งเป็นครั้งที่สองเมื่อกี้เจอชั้นบนรุดก็เจอครั้งที่
ค่ะ
อ๋อ
สอง
เราเจอกันที่ปตท
เป็นไงคะความแตกต่างระหว่างครั้งแรกครั้งที่สอง
ปตท. ก็หล่อเหมือนเดิม
เสื้อไม่ปีใช่ไหมคะตอนครั้งที่แล้วที่เจอเสื้อปีไหมคะ
แต่ เสื้อเขาเปลี่ยนนะคะพี่จำได้แต่ว่าครั้งนี้เขามีแฟนคลับมาด้วยเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
ครับ
แน่
ทักทายกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว รุจเสียงมันเป็นอย่างนั้นนะ
นี่รุด
สมมติรุจทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะ
เหมือนมาเจอคุณครูเลย
เรา
อีกทีได้ไหมอะ
ครับ
เสียงมันนุ่มนวลฉลวยหูมาก
ชื่ออะไรคะ
รุ่นเราคราวเดียวกันครับ
วะ
กับพี่เหรอ
ไม่ใช่
ฉันเห็นเธอมองหน้าฉันแล้วบอกรุ่นราวคราวเดียวกันชื่ออะไรคะ
ชื่อ ป้าจันครับ
ป้าจันนะคะอุ้ยจำได้ด้วยป้าจันเก่งคะชมพูที่ถือไม้กระดานอยู่นั่นนะคะชื่ออะไรคะ
ไว้กระดานโอ้โหแค่นี้แหละ
กระดาน
ชื่อมอสครับ
มอส
โอ้
สวยเชียว
จำได้
อ่ะทักทายแฟนคลับกันแบบจริงๆจังดีกว่าเริ่มจากน้องรุจก่อนเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับจบครับ
แค่นี้นะเหนื่อยอะไร
พูดเยอะไม่ได้ไงเดี๋ยวร้องเพลงเขาพูดอีก
อ๋อเขาบอกมา อ๋อ
เอา
โอเค
ขออนุญาตเดี๋ยวโทษนะคะ
ไว้ก่อน เอาประมาณนึงก่อน
ขออนุญาตนะคะเพราะอัน
ครับ
ค่ะ
นี้กล้องของพี่เองค่ะน้อง
อ๋อพี่ก้องส่วนตัว
อ๋อครับ
หนูไม่ได้โดนตัวอย่าโดนตัวเดี๋ยวพี่กลัวโดนคุณแม่บึ้มเอา
คนแรกแล้วกับน้องรุจเดอะสตาร์นะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะเก่งรุด
ไอหนึ่งหน้าน้องเก่งทักทายแฟนคลับนิดนึง
เยี่ยมครับ
สวัสดีแฟนคลับผมนะครับสวัสดีแฟนคลับพี่รุจด้วยครับสวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีประชาชนทุกคนด้วย
ที่อยู่ใน
ประชาชนเลยใช่ไหม
<laughs> ที่อยู่แถวนี้
เทสโก้โลตัสอมตะนคร
พี่น้องที่มาเดินกัน
สวัสดีพี่น้องชาวไทย
หมายเลขเบอร์สมัครเบอร์อะไร เบอร์สมัครเบอร์อะไรหรือเปล่า
ไม่เอาอย่างนี้
อ่ะถามสองหนุ่มดีกว่าปกติเนี่ยผ้าที่บ้านใครซัก
แม่ครับ
แม่
อยู่ไหนอ่ะวันนี้มาด้วยนะ
เค ยได้อยากจะลงมือเองไหมคุณแม่ซื้อดาวนี้ไปแล้วเห็นอยู่มานั่งข้างหลัง
อยู่ไหน
มาซื้อแล้วมาถึงซื้อก่อนเลย
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวถามแฟนคลับถ้าคุณแม่เขาไม่ว่างซักให้รุดได้ไหม โอ้เห็นไหมมีดาวนี่สูตรน้ำเดียวแล้วแบ่งกันไปซัก
อาบ น้ำก็ได้
วันละสองตัว
จริงๆผมว่าตั้งแต่มีดาวนี่น้ำเดียวนี่ผมว่าต่อไปซักเองสบาย
ใช
แค่
่
พี่แนะนำมีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ท็อปได้เพราะพี่ท็อ
ใช่
จริงเหรอฮะ
ปไปลองมาแล้ว
เก่ง
ครับ
ปรึกษาเลย
ถามเลยปรึกษาเลยอยากรู้อะไร
ปรึกษาได้เรื่องอะไร
รู้อยู่ว่าขาดแคลนคนหุงข้าวที่บ้าน
เกี่ยวกับดาวนี้น้ำเดียว นี่ไง พี่ท็อปว่าง
พี่ท็อปเขาบอกว่าไม่ได้หุงข้าว
โอ้ไม่ได้ บ้านพี่หุงกินกันอย่างไม่หยุดไม่จบไม่สิ้นยังดูแลที่บ้านยังไม่ทั่วเลยไปบ้านแต่แนะนำสาวๆให้ได้
โอ้เดี๋ยวครับจริงนะครับ
นี่ พี่ท็อปคะจะผ่านข้างหน้าไปได้เหรอคะ
แต่ว่าพี่ท็อปแนะนำแถวนี้ได้ไหมครับ
ปรึกษาไว้ก่อน
แถวนี้ด้านหน้าเป็นสาวใหญ่ใจถึง ตรงกลางนี่เป็นสาววัยรุ่น
ด้านหลังล่ะ ไว้ก่อน
วัยรุ่นก็
คือ
พอ
วัยรุ่นอันนี้พวกนี้ไม่เบาพวกนี้ไม่เบา
ไม่เบาไม่เบามาถึงน้ำหนักหรืออะไร
หนัก
พี่ท็อปจะเห็นนะครับถึงความแตกต่างนะครับระหว่างสีฟ้ากับสีชมพู
ครับ
ยังไงครับ
เดี๋ยวสีฟ้านี่ปริมาณเยอะแต่สีชมพูที่มานี่จัดหนักมาทั้งนั้นค่ะ แต่คนนี่
สองเท่ารวมสองเท่า
ไม่ใช่อายุนะเป็นน้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำหนักอุ้ยตายแล้ว
สองเท่านั่นเลย
คือ60เหมือนกันของรถเนี่ยจะ6ที่อายุ
แต่ว่าของผมนี่
60หนัก
โอ้โหแรง
ล้อเล่น
และ